สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมมาเรามาเจอกันอีกแล้วนะมาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยนะกับ BOTCHANA นะโอเคสำหรับผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะลองมาทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้นแอดเข้ามาถามได้แอดมินไม่กัดแน่นอนนะอ่ะโอเควันนี้ผมมาพร้อมทุนค่อนข้างที่จะนิดหน่อยน้อยนิดนิดหน่อยนะตรงนี้นะ ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะผู้ชมนะทุน 20,000 ตรงนี้เลยนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะผมดูจากกราฟแล้วเนี่ย เกมที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็เป็นรูเล็ตละกันนะจ๊ะมาพอเข้ามาแล้วนะผู้ชมก็มาตั้งค่ากันเลยนะดูจากกราฟแล้วเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปอีกนะให้เราเล่นรูปแบบไปที่ red black กันไปได้เลยนะ แล้วก็รูปแบบการเล่นเงินผมจะเล่นไปที่ลาบูแชร์เหมือนเดิมนะเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามไว้ใจลาบูแชร์ได้เลยนะ มาเป็นสโลแกนอะไรได้ขนาดนี้ <laughs> ส่วนกำไรเป้าหมายนะผมด้วยทุนแค่นี้นะครับผมด้วยทุนประมาณนี้แล้วกันนะผมจะเอาไปที่ 5,000 นะผู้ชมกลมๆไปนะครับ save กันหน่อยนะแล้วก็กำหนดขาดทุนไม่เกิน 15,000 นะครับประมาณนี้นะผู้ชมแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นไปที่500เลยละกันนะ โอเคพอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็สร้างบอทไปเลย พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็เริ่มบอทไปเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรของเรานะมาในตานี้เขาก็ออกผลกันไปแล้วนะเป็น Black ชนะไปนะมาเราต่อเนื่องกันเลยนะผู้ชมไม่เสียเวลานะ <laughs> ไม่เสียเวลาให้เราไม่ได้ทำกำไรได้นะอ่ะทำกำไรกันต่อเนื่องเลยนะครับผมรอบต่อไปนี่รอบต่อไปบอทเขาบอกว่า red ออกมาแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะในตาที่98ตัวที่71นะและผลออกมาเป็น Black ชนะไปนะผู้ชมโอ้โห รอบแรกก็น่าเสียดายไปเลยนะผู้ชมโอ้โหเสียกำไรไป1,100นะโอเคไม่เป็นไรนะผู้ชมไม่เป็นไรนะมีแพ้ก็ต้องมีชนะมีชนะก็ต้องมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม basic พื้นฐานเลยนะโอเคแน่นอนนะผู้ชมก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายเราก็เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะเดี๋ยวผม fast forward ไปนะเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งตอนนั้นเลยนะโอเค3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ บอทหยุดทำงานไปแล้วนะเดี๋ยวผม refresh หน้าสักรอบหนึ่ง ปั๊บมานี่ผู้ชม มาดินี่ผู้ชมกระเป๋าตังค์ผม 26,500 ตรงนี้เลยนะ 26,500 ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะมาแค่ทุนเท่านี้ก็ได้กำไรกันเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับ ดูประวัติการเล่นสักหน่อยนึงปั๊บ นี่ผู้ชมโอ้โห จบไปที่19รอบนะผู้ชมจบกันไปที่19รอบโต๊ะที่เล่นก็โต๊ะ11นะครับผมชิปที่ลงรอบล่าสุด 1,000 กำไรรอบล่าสุด 1,000 กันไปเลยนะผู้ชมโอ้โห มาอย่างนี้ต้องมาหน่อยดีครับก็มาเด้นะ ก็สู้กันดูเดือดนะเนี่ย19รอบนะเดี๋ยวเรามาดู กราฟกันสักหน่อยดีกว่านะผู้ชมนะเริ่มมาอย่างนี้เลยก็แพ้รัวยับแล้วก็พุ่งขึ้นมาแพ้พุ่งขึ้นมาอีกพุ่ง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 มาเรื่อยๆจนมาจบที่ปลายทางตรงนี้นะบั้นปลายของกราฟเลยนะ <laughs> กำไรรอบล่าสุดก็ 1,000 นะครับผมกำไรสะสมที่เรากำหนดกำไรเป้าหมายไว้ก็ 5,000 ตรงนี้เลยจบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมการทิ้งบอทให้เขาทำกำไรให้เรานะโดยที่ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนั่งแช่อะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ใครที่เห็นสูตรนี้อยากเอาไปลองใช้ก็เอาไปลองใช้ได้เลยนะครับผมไม่ห่วงนะสูตรนี้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับผมด้วยทุนที่มี 20,000 มานะก็ได้กำไรไป 5,000 เลยนะโอเคก็ สำหรับใครนะครับที่สนใจจะลองเข้ามาทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ <laughs> แอดมินไม่กัดนะครับผมแอดมินไม่กัดแน่นอนทักกันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ โอเคก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับไปคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ